สำหรับ YouTube Tangkui Tangkui นะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีนะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับก็กลับมาสู่ภาวะปกตินะเดี๋ยวฟุตบอลสโมสรนะครับในลีกใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งความสนุกกำลังกลับมาเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาคุยกันถึงเรื่องของฟุตบอลลีกโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจอยู่แต่ว่าวันนี้ก็ถือโอกาสมาสรุปนิดนึงนะครับในโปรแกรมทีมชาติที่ผ่านมาเพราะว่าจบจาก ช่วง ฟีฟ่า calendar program นะครับปฏิทินฟีฟ่าในรอบนี้เนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เว้นอีกทีนึงมาเตะเจอกันเดือนมีนาคมเลยนะครับเพราะฉะนั้นหายไปรวดเดียวเนี่ยโหถ้านับดูเนี่ย จากเดือนนี้นะไปธันวาคมมกราคมกุมภาพันธ์มามีนาคมสี่เดือนครับเพราะฉะนั้นสี่เดือนหลังจากนี้ ฟุตบอลลีกเป็นพระเอกเต็มๆนะฮะก็น่าจะสมใจหลายๆคน ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมันขยักทีละเดือนนะฮะเตะได้เดือนเดียวก็มาอีกแล้วโปรแกรมทีมชาติเตะได้อีกเดือนนึงก็มาอีกแล้วโปรแกรมทีมชาตินะครับเพราะว่าเตะกัน กันยายนตุลาคมแล้วก็พฤศจิกายนสามเดือนซ้อนนะ หายไปสี่เดือนเดี๋ยวมาเลยพระเอกแบบเต็มเต็มเต็มรูปแบบก็น่าจะเชียร์กันสนุกนะครับก่อนที่ทีมชาติจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งทีนี้ ในเรื่องของ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับ โซนที่จะมีโอกาสที่อยู่ใกล้บทสรุปที่สุดมันก็จะเป็นโซนเอเชียแล้วก็โซน คอนเมโบหรือว่าอเมริกาใต้นะครับโซนอื่นๆเนี่ยก็ยังค่อยๆขยับยุโรปนี่ยังไม่ได้เริ่มเตะรอบคัดเลือกเลยด้วยซ้ำนะครับ โอกาสที่น่าจะเป็นตอนนี้นะฮะคือเจ้าภาพเนี่ยมีแน่ๆแล้วถูกไหมฮะสามชาติก็คือสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับก็สามทีมนั้นก็จะเอาโควต้าของโซนคอนคาเคฟเข้าไปโซนคอนคาเคฟโควต้ามันก็จะเหลือน้อยลงนะทีนี้ทีม ทีมที่มีโอกาสไปฟุตบอลโลกเป็นทีมแรกถ้าไม่นับเจ้าภาพนะครับ มันจะเป็นญี่ปุ่นครับ มันจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็ มีโอกาสนะครับที่เดือนมีนาคมเตะสองนัดเนี่ยเราจะได้ทีมเข้ารอบ รวดเดียวเนี่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทีมมีโอกาสเป็นแบบนั้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแต่ว่าโอกาสเป็นไปได้เนี่ยมีแบบแม็กซิมัมไปฟุตบอลโลกรวดเดียวเก้าทีมก็คือโซนอเมริกาใต้เนี่ยจะได้ไปสี่ทีมพร้อมๆกันถ้าทุกอย่างเป็นใจนะนะครับเดี๋ยวก็มาคุยกันนิดนึงนะครับถ้าทุกอย่างเป็นใจเนี่ย มีนาคมสองนัดเนี่ยอาจจะได้สี่ทีมเลยนะครับ จากโควต้าหกทีมครึ่งแล้วก็ในโซนเอเชียเนี่ยอาจจะได้ กลุ่ม A สองทีมกลุ่ม B สองทีมเลยส่วนกลุ่ม C ที่มีญี่ปุ่นแล้วก็ซาอุดิอาระเบียมีออสเตรเลียมีจีนบาเรนแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ย ไม่มีทางที่จะได้บทสรุปครบทั้งสองทีม ในเดือนมีนาคมนะครับแต่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คงจะไปแน่ๆแหละแล้วก็ญี่ปุ่นมีโอกาสได้ไปตั้งแต่เกมแรก ที่จะเตะในเดือนมีนาคมเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูนิดนึงก่อนในโซนคอนเมโบเนี่ยอเมริกาใต้ ถึงตอนนี้เตะผ่านมาแล้ว สิบสอง นัด เหลือ หก เกมนะครับ แต่ละทีมจะเตะ สิบแปด นัด ตอนนี้เหลือ หก เกมก็จะเตะ สาม ช่วงปฏิทินฟีฟ่าก็คือมีนาคม มิถุนายน แล้วก็กันยายนในปีหน้านะนะครับ ซึ่งเดือนมีนาคม สอง นัดเนี่ยมีมีแต้มให้เก็บ หก คะแนน สถานการณ์ในเวลานี้เนี่ย มีโอกาสนะครับที่อาร์เจนตินาอันดับหนึ่ง อุรุกวัยอันดับสอง เอกวาดอร์อันดับสาม แล้วก็โคลอมเบียอันดับสี่เนี่ย จะจบสองเกมนั้นแล้วก็ได้ไปฟุตบอลโลกเลยนะครับ อาร์เจนตินาเนี่ยตอนนี้ก็ทิ้งอันดับแปดคือเวเนซุเอลาเนี่ย สิบสาม แต้มนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ ได้ชนะรวดคือโปรแกรมมันต้องเป็นใจด้วยนะครับเดี๋ยวอาร์เจนตินาจะเจอกับอุรุกวัยแล้วก็บราซิลในนัดที่ สิบสาม กับ สิบสี่ นะครับอุรุกวัยเนี่ยจะเจออาร์เจนตินาแล้วก็โบลิเวียเอกวาดอร์อันดับสามนะครับสิบเก้าคะแนนเจอเวเนซุเอลากับชิลีแล้วก็โคลอมเบียอันดับสิบเก้าจะเจอบราซิลกับปารากวัยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ทีมอันดับแปดนะครับก็คือเวเนซุเอลาซึ่งมีสิบสองคะแนนแล้วก็ทีมอันดับเก้าคือชิลีมีเก้าคะแนนเนี่ย แพ้รวดหรือว่าอย่างชิลีได้แค่ชนะเกมเดียวอีกเกมหนึ่งแพ้อะไรแบบนี้มันจะไม่ทันนะครับอาจจะตามไม่ทันในอีกสี่เกมที่เหลือของเดือนมิถุนายนแล้วก็กันยายนนะสี่เกมจะมีคะแนนให้เก็บแค่สิบสองแต้มมันอาจจะโดนทิ้งสิบสามแต้มไงไม่ทันนะครับมีความเป็นไปได้ที่จะได้ไปทั้งสี่ทีมนะ ส่วน ในโซน เอเชียนะครับ โซนเอเชียเนี่ยในกลุ่ม A นะครับตอนนี้โซนเอเชียจะเหลือสี่นัดทุกทีมเตะไปแล้วหกแต่ละทีมจะต้องเตะสิบนะครับเหลือสี่นัดก็จะเป็นไปทินสองช่วงมีนาคมกับมิถุนายนนะฮะ ในกลุ่ม A เนี่ยอิหร่านมีสิบหกคะแนนอุซเบกิสถานมีสิบสามคะแนน ยู เอ อี มีสิบแต้มกาตาร์มีเจ็ดนะครับคีร์กิสถานมีสามแล้วก็เกาหลีเหนือมีสองตอนนี้อิหร่านการันตีว่าติดหนึ่งในสี่แน่นอนจะยังอย่างแย่ที่สุดคือ ไม่ได้ไปในรอบนี้แต่ว่าได้ไปลุ้นต่อในรอบหน้าแต่ว่าแน่ๆแหละเขาคงไม่อยากจะไปลุ้นรอบหน้าแหละก็คงอยากจะไปรอบนี้เดี๋ยวโปรแกรมอีกสองนัดในเดือนมีนาคมเนี่ยอิหร่านจะเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี แล้วก็อุซเบกิสถานนะครับอุซเบกิสถานจะเจอกับคีร์กิสถานแล้วก็เจออิหร่าน ยู เอ อี เนี่ยจะเจอกับอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือส่วนกาตาร์มีเจ็ดคะแนนเนี่ยเจอเกาหลีเหนือแล้วก็คีร์กิสถานคือกากากาตาร์ก็ต้องมองว่าต้องให้ได้ หกคะแนนเต็มจากสองเกมเนี้ยแต่ว่ากลุ่มเนี้ยมีโอกาสนะครับที่เดือนมีนาคมจะได้บทสรุปทั้งสองทีมที่ได้อันดับที่หนึ่งกับสองแล้วก็ได้ไปฟุตบอลโลกไม่ต้องไปลุ้นต่อในสองเกมสุดท้ายก็คือ อิหร่านแล้วก็อุซเบกิสถานนะครับถ้า ยู เอ อี เนี่ยแพ้ทั้งสองเกมแล้วกาตาร์มีสะดุดไม่ชนะรวดนะครับแล้วอุซเบกิสถานเนี่ยได้สี่คะแนนจาก โปรแกรมเตะของตัวเองสองเกมก็คืออาจจะเสมอกับอิหร่านหรือชนะอิหร่านก็ได้นะครับ ถ้าได้หกคะแนนเต็มก็ยิ่งดีนะคือถ้าผลการแข่งขันมันเป็นใจเนี่ย อิหร่านกับอุซเบกิสถานจะได้ไปฟุตบอลโลกเลยนะครับขณะเดียวกันนะครับ อกลุ่ม B นะ กลุ่ม B เนี่ย เกาหลีใต้มี สิบสี่ คะแนนนะครับอิรักมี สิบเอ็ด จอร์แดนมี เก้า โอมานมี หก คูเวตมี สี่ แล้วก็ปาเลสไตน์มี สาม นะครับเกาหลีใต้เนี่ยเดี๋ยวจะเจอกับโอมานแล้วก็จอร์แดนเล่นในบ้านทั้งสองเกมนะตอนนี้เขาทิ้งอันดับสามคือจอร์แดนอยู่ห้าแต้ม นะครับส่วนอิรักเนี่ยก็ทิ้งอันดับสามคือจอร์แดนอยู่สองคะแนนนะครับอิรักเดี๋ยวจะเจอคูเวตแล้วก็ปาเลสไตน์ตัวแปรก็คือจอร์แดนนี่แหละอันดับสามจะเจอกับปาเลสไตน์แล้วก็เกาหลีใต้ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปทั้งสองทีมเช่นเดียวกันนะครับก็คือเกาหลีใต้กับอิรักถ้าเกิดว่าจอร์แดนไปสะดุดได้แค่แต้มเดียวในสองเกมที่พวกเขาจะเจอกับเกาหลีใต้แล้วก็ปาเลสไตน์ขณะที่โอมานซึ่งมีหกคะแนนได้ไม่เกินสี่คะแนน ในการเจอกับ เกาหลีใต้แล้วก็คูเวตนะแล้วอิรักชนะรวดเกาหลีใต้ ชนะรวดนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสแต่ว่าในกลุ่ม C เนี่ยนะครับซึ่งมีญี่ปุ่นนำลิ่วนะฮะญี่ปุ่นอาจจะเป็นทีมแรกที่ได้ไปฟุตบอลโลกนะถ้าเกิดว่าเตะในเกมที่เจ็ดนะครับเจอบาห์เรนแล้วชนะได้ แล้ว อีกคู่หนึ่งคือออสเตรเลียเจอกับอินโดนีเซียออสเตรเลียชนะอินโดนีเซียไม่ได้เนี่ยจบเลยนะครับ ญี่ปุ่นตีตั๋วไปเลยแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไปอยู่แล้วล่ะตอนนี้สิบหกคะแนนน่ะออสเตรเลียเจ็ดนี่คือทีมที่ใกล้ญี่ปุ่นที่สุดแล้วนะห่างเก้าแต้ม เตะหกนัดทิ้งเก้าแต้มโอ้โหญี่ปุ่นบ้าไปแล้วนะครับคือทีมอื่นๆเขาไปตัดแต้มกันเองไงสะดุดกันเองออสเตรเลียมีเจ็ดแต้มแล้วก็ที่เหลืออินโดนีเซียซาอุดิอาระเบียบาห์เรนจีนเนี่ยมีทีมละหกคะแนนแต่ว่าด้วยโปรแกรมเนี่ยทีมอันดับสองถึงหกเนี่ยเขาจะต้องมีโปรแกรมมาเจอกันเองอยู่แล้วเพราะนั้นมันจะมีการเอ่อถ้าทีมหนึ่งพลาดอีกทีมหนึ่งก็ต้องชนะถูกไหมสมมุติว่าอย่างอย่าง ซาอุดิอาระเบียจะเจอกับ จีนแบบเนี้ย ถ้าจะลุ้นให้จีนแพ้มันก็หมายความว่าซาอุดิอาระเบียชนะเพราะนั้นแต้มมันเลยไม่มีทางไม่มีทางเป็นไปได้ที่ในเดือนมีนาคมกลุ่ม C จะได้ทั้งสองทีมนะครับอ่าก็จะมีญี่ปุ่นนี่แหละที่ได้แล้วก็ อีกทีมหนึ่งต้องไปลุ้นในรอบเดือนมิถุนายนกลุ่มนี้ลุ้นสนุกนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาหน้าไหนเหลี่ยมไหนนะ นะครับ จะไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้ไป ทั้งสองทีมในเดือนมีนาคมนะแต่ว่านั่นแหละก็ไปลุ้นต่อในเดือนมิถุนายน นะครับญี่ปุ่นนะอาจจะเป็นทีมแรกเพราะว่าเขาเตะก่อนโซนอเมริกาใต้ไงในวันในวันนั้นนะในเกมแรกนะครับส่วนอาร์เจนตินาเนี่ยตอนนี้เขาทิ้งสิบสามแต้มถ้าเกิดว่านัดที่สิบสามอาร์เจนตินาชนะอุรุกวัยนะครับในขณะที่เวเนซุเอลาเนี่ยแพ้เอกวาดอร์จากสิบสามคะแนนจะเป็นสิบหกคะแนน สิบหกคะแนนเหลือห้านัด เอ่ออาร์เจนตินาก็จะได้ไปฟุตบอลโลกเช่นเดียวกันเพราะนั้น มีอาร์เจนตินากับญี่ปุ่นสองทีมนะครับที่มีโอกาสที่ได้ไปฟุตบอลโลกตั้งแต่เกมแรกของปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมเหลือสองทีมนี่แหละแต่ว่าญี่ปุ่นจะได้ไปก่อนเพราะว่าญี่ปุ่นเตะก่อนนะครับอ่ะโอเคก็ มาสรุปให้ฟังกันเท่านี้นะครับบางคนอาจจะยังงงๆแต่ก็ถือว่าอ่ะ ไม่เป็นไรก็จากที่เตะสองเกมล่าสุดมาเนี่ย มาทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง นะเรื่องไปฟุตบอลโลกมันไม่น่ามีปัญหาหรอกสำหรับทีมอย่างญี่ปุ่นอิหร่านอะไรที่นำๆอยู่นะครับ แต่ก็ลุ้นว่าเฮ้ยทีมไหนจะได้ไปก่อนหรือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแบบไหนบ้างมีโอกาสจะได้ไปยกพวกกันไปมากที่สุดกี่ทีมอะไรแบบเนี้ยมันก็ลุ้นสนุกดีเหมือนกันเอาละเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงจะเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติของฟุตบอลสโมสรแล้วนะครับวันนี้ก็ทิ้งทิ้งท้ายกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งในสองโซนสองภูมิภาคนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ